ยินดีตอนหับทุก่านเข้าสู่รายการเวียงคำนำข่าวย้ำเศร้าจากซ่องเวียงคำพัฒนาการรายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากห้องอัดเสียงเวียงทองเวียงสวรรค์ซกองหานวดแผนบูฮานของอาจารย์สมพรและกุ่มค้นสั่งฟันของอาจารย์อุทัยจันทวงศ์รายการนี้จะสรุปข่าวที่เกิดขึ้นรอบโลกโบ่าว่าจะเป็นข่าวเศรษฐกิจการเมืองกีฬาอาชญายรกับหรือข่าวสภาพอากาศ ซอยกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อเขาด้วยสบายดีทานผู้ฟังที่หักแพงยินดีต้อนรับสู่รายการเวียงคำน้ำเขายำเศร้าซึ่งทานสามารถหับฟังได้ทางช่อง YouTube เวียงคำพัฒนาการและติดต่อรายการได้ที่เบอร์ WhatsApp 030474 5954มาเริ่มต้นมือใหม่ไปกับข่าวสำคัญจากทั่วโลกกันเลยมาฟังข่าวเรื่องราวของน่ปุ่นกันก่อน ญี่ปุ่นเปลี่ยนผู้นำอีกครั้งทานซิเกรุอิชิบะนายกรัฐมนติญี่ปุ่นได้ลาออกจากตำแหนง่งหลังจากดำรงตำแหนง่งบลฮอตหนึ่งปีเหตุผลเมนย้อนพรรคริบบิโลเดโมครติกปาร์ตี LDp ของเราได้ประสบกับความพ่ายแพ้อย่างหนักในการเลือกตั้งถึงสองครั้งในระยะาสองสามเดือนที่ผ่านมาเหตุให้ญี่ปุ่นต้องซ่องหาผู้นำคนใหม่อีกครั้งการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งมือก่อนการลงคะแนนเสียงภายในพรรค ่งคาดว่าเราจะถือปดตําแหน่งการละออกของทานอิซิบะเปิดทางให้มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่ซึ่งเป็นขั้นที่3ในฮอปาปีและเน้นย้ําถึงวงจรนายกรัฐมนตรีที่มีอายุสั้นในการเมืองญี่ปุ่นในปี2009ทานซินโซอ,อาเบะได้ลาออกย้อนปัญหาสุขภาพทานโยซิเฮิเดะสุงะได้ขึ้นหับตำแหน่งแทนแต่ก็อยู่ในตำแหน่งเพียงหนึ่งปีก่อนที่จะลาออกย้อนคะแนนนิยมที่ตกต่ำต่อมาทาน ฟูมิโอคิซิดะได้เข้ามาหับตำแหน่งและสนาการเลือกตั้งในปี2001แต่กับประสบกับปัญหาการสอดลาดบางหลวงภายในพัก LDP ค่าของซีบที่สูงขึ้นและเงินเยนที่อ่อนค่าลงอย่างไววาสิ่งเหล่านี้เห็นให้ความนิยมของเราลดลงและต้องลาออกในปี2004เปิดทางให้ทานอิซิบะขึ้นมาแทนท่านอิซิบะพยายามกอบกู้สถานการณ์ด้วยการยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่ แต่ผลที่ได้หับแมนแย่ลงกว่าเก่าเนื่องจากประชาชนยังบอให้อภัยต่อคดีสอลาดบางหลวงและบอกพอใจกับวิกฤตการขาของซีบเหตให้พรรค d อลสูญเสียเสียงข่างลายทั้งในสภาผู้แทนราษฎรและบุตรสภาผลจากนั้นเสียงเฮียค้องใหท้ทันอิซิบะลาออกก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดเราต้องตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง การเลือกตั้งหัวหน้าพรรค LDP จะมีขึ้นในต้นเดือนตุลาและผู้สนะเกือบจะได้เป็นนายกรัฐมนติคนใหม่ของญี่ปุ่นอย่างแน่นอนถึงแม้ว่ายังโบมิภัยประกาศโตอย่างเป็นทางการแต่ก็มีหลายสื่อที่ถือเก่าถึงคือทานซินจิโรโกอิซูมีรัฐมนติกสิกรรมอายุ45ปีลูกสายอดีตนายกรัฐมนติจูนอิจิโรโกอิซูมิผู้มีความนิยมสูงจากสื่อมวลชนและคนหุนใหม่ ฮานโยซิม่าซาฮายาซิเลข,ขาธที่การคณะรัฐมนตรีอายุ65ปีผู้มีประสบการณ์สูงและเฮตนาทีโคศกรัฐบาลนางสาวซานาเอทาคาอิซินักการเมืองสายอนุรักษนิยมอายุ65ปีถ้าังเราชนะเราจะเป็นนายกรัฐมนตรียิงคนทำอิฐของญี่ปุ่นนอกจากนี้ยังมีทานโทสิมิสุโมเตกิอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศอายุ69ปีและทนันทากายุกิ โคบายาซี ashi, อดีตรัฐมนตรีด้านความมั่นคงทั้งเศรษฐกิจอายุห0าสิปีที่ถูกจับตามองเช่นเดียวกันความท้าทายของผู้นําคนใหม่ผู้นําคนใหม่จะต้องประเสริฐหนากับภารกิจที่นักม่วงหลายด้านคือกอบกู้ความเสื่อมันในพัก LDP หลังจากที่ฐานเสี่ยงอนุรักษ์นิยมบางส่วนได้หันไปสนับสนุนพรรซาตนิยมอย่างสันเซโตแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและคาคงซีบเงินเย็นที่อ่อนค่า เห็นให้ประชาชนรู้สึกว่าประเทศทุกยากลงในขณะที่เงินเดือนบอกขึ้นบริหารความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะการทักษะความสมดุลระหว่างสหรัฐงจีนและเกาหลีใต้ในช่วงเวลาที่จีนรัเสเซียและเกาหลีเหนือแสดงพลังหว่วมกันอย่างชัดเจนนอกจากนี้ความสัมพันธ์กับสหรัฐก็ยังโบสะดวกสบายปานใดหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมม์ยังห้องให้ี่ปุ่นเพิ่มค่าใช้จ่ายในการตั้งฐานทัพอเมริกัน เป็นอย่างญี่ปุ่นจึงเปลี่ยนผู้น้ำบ่อยในสองทศวรรษที่ผ่านมาญี่ปุ่นมีนายกรัฐมนตรีหลายกว่า10คนบัญหาลากมาจากการเมืองพักเดียวที่พักอ่วดีพีได้ของอำนาจมาเาว้นานการแข่งขันจึงเกิดขึ้นภายในพักเองระหว่างกลุ่มต่างๆที่ต่างก่อพยายามพักดันคนของตนขึ้นสู่ตำแหน่งถึงแมนว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแต่แหงเสียดทานภายใน ก่อเหตุให้ตำแหน่งนี้กลายเป็นคืนาผิดที่พร้อมจะทำลายผู้ของตำแหน่งได้ทุกเมื่อดังนั้นต้องจับตามืองว่าผู้นำคนต่อไปจะสามารถหยุดวงจรนายกัฐมนตรีิอายุสั่นนี้ได้หรือโบข่าวจากนิวซีแลนด์ตำรวจยิงสายที่พาลูกหนีเข้าป่าเสียชีวิตสายที่ก่อเหตุพาลูกสามคนลบหนีเข้าป่าและก่อเหตุปุ้นธนาคารห้างค้าตลอด4ี่ปีที่ผ่านมาถูกตำรวจยิงเสียชีวิตขณะที่พยายามก่อเหตุลักของอีกทั้ง การหายตัวไปของทานธมฟิลิปและลูกสาว3ามคนในท้ายปี2021กลายเป็นคดีปรัสนาที่ได้หับความสนใจอย่างลวงลายในประเทศนิวซีแลนด์ตำรวจพยายามตามหาพวกเขามาโดนหลายปีแล้วแต่ก็บพกพรถึงแม้ว่าจะมีคนพบเห็นอยู่บางครั้งเรื่องเราเริ่มต้นขึ้นในวันที่11กันยา2021เมื่อฟิลิปกับลูกสาวสามคนหายตัวไปเป็นครั้งทำอีดโดยพบรถกระบะของเราจอดถิ่มไว้ที่หัดทรายใกล้บ้าน เหตุให้ตำรวจต้องระดมกำลังค้นหาครั้งใหญ่แต่บอดสามอาทิตย์ต่อมาพวกเขาก็กลับมาอย่างปลอดภัยโดยฟิลิปอ้างว่าไปตั้งแคมป์ในป่าแต่วันที่12ทธันวาปีเดียวกันพวกเขาทั้ง4ก็หายตัวไปอีกครัง้งและบบมิไผ่พบพวกเขาอย่างชัดเจนอีกเลยจนกระทั่งมาเดิกเดิกวันจันทร์ที่8กันยา2 0 2 5ตำรวจได้หับแจ้งเหตุพยนยงามลักของในห้านค้าที่เมืองปโอปโอ เจ้าหน้าที่จึงเข้ากวดสอบและเกิดการยิงต่อสู่กับคนให้ซึ่งต่อมาได้ยืนยันว่าแมนทานฟิลิปเหล่าได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเป็นการยุติการตามหาที่ใช้เวลาดนเกือบ4ปีเบื้องหลังการลบหนีเมื่อฟิลิปกลับมาข้างทับเอียดในปี2 0 2 1เหล่าถืกฟ้องห้องขอหาเหตุให้ตำรวจต้องเสียทรัพยากรในการค้นหาเป็นจำนวนลงลายเมื่อเล่าหายตัวไปครั้งที่สอง ตำรวจจึงบ่ได้เริ่มต้นการค้นหาทันทีจนกว่าเราจะบมาขึ้นศาลตามนัดในวันที่12มังกรสอง2 0 2สหลังจากนั้นจึงมีการออกหมายจับตำรวจเจอวาลฟิลิปพาลูกสาวทั้ง3าคนส่งปัจจุบันอายุเก้าสิบแปะ12ปีเข้าไปในป่าเพื่อลบหนีการต่อสู้แยง่งชิงในการเลี้ยงดูกับผู้เป็นแม่และจากการสืบสวนพบว่าฟิลิปซึ่งเป็นที่หู้จักในานาในพันผู้เซียวสารการเอาตัวรอดในป่า ได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่าดงดิบอ้อมหอบเมืองมาโลกโกปาแต่เบิ่งดูว่าพวกเขาเพอสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยตนเองทั้งหมดเพราะมีรายงานการพบเห็นและการลักของหลายครั้งภาพจากกองวังจรปิดเดือนสิงหา2004แสดงให้เห็นว่าฟิลิปกับลูกสาวคนหนึ่งในสุดลหลพังและใส่หน้ากากพยายามบุกเข้าไปใน้ันค้าแห่งหนึ่งในเมืองปิโอปิโอและในเหตุการณ์ยิงปะทะเมื่อวันที่8กันยา2005 ตำรวจก็พบอาวุธปืนและของที่ลักมาอยู่เทิงรถ ATV ของเราในเดือนมิถุนา2004ตำรวจเคยตั้งรางวัลน,นำจับฟิลิปและลูกสาวเป็นเงิน800,000ดอลลาร์นิวซีแลนด์แต่ก็บกมีความคืบหน้าใดๆการพบเห็นครั้งสุดท้ายก่อนเหตุการณ์เสียชีวิตแม่นในเดือนตุลา2004เมื่อกลุ่มวัยหนุ่มถ่ายหูบเรลาาและลูกสาวขณะที่นั่งอยู่ในป่าซึ่งนำไปสู่การค้นหาครั้งใหญ่ที่ล้มเหลว รัฐบาลเนปาลยกเลิกการห้ามใา้โซเชียลมีเดียออนไลน์หลังเกิดการประท้วงหุนแหงรัฐบาลเนปาลประกาศยกเลิกมาตรการห้มสื่อสังคมออนไลน์66แห่งหลังเกิดการประท้วงหุนแหงจนมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย19คนและบาดเจ็บอีกกว่าห้อยคนเมื่อวันที่8ตันยา2006กลุ่มคนหนุ่มสาวหลายพันคนได้บุกเข้าสู่รัฐสภาในนครหล,ลวงกัตมังดู เพื่อเฮี้ยงห้องให้รัฐบาลยุติการห้ำแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์รวมถึงเฟซบุ๊กและยูทูบพร้อมทั้งเฮี้ยงห้องให้แก้ไขปัญหาการสอลัดบางรลวงรัฐบาลจึงจัดการประชุมคณะรัฐมนตรีซุกเซิรนและมีมติยกเลิกคำสั่งดังกล่าวเพื่อตอบสนองต่อเสียงเฮี้ยงห้องของคนเจนซีก่อนหน้านี้รัฐบาลให้เหตุผลว่าการห้ำสื่อสังคมออนไลน์เป็นมาตรการเพื่อสกัดก้นข่าวปลอมคำเบ้าที่สั่งกลุ่มเกียรติสั่งและการหลอกลวงออนไลน์ แต่ถูกประท้วงเบองว่าเป็นการไสอำนาจเผด็จก,การมีรายงานว่าผู้ประท้วงบางส่วนได้โยนก้อนหินใส่เฮืองพักของนายกรัฐมนตรีเคพีซาม่าโอลีตำรวจไสปืนสีน้ำแก๊สน้ำตากระบองและลูกปืนยางในการสลายการสุมนมนายกรัฐมนตรีโอลีแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์หุนแหงและกล่าวโทษว่าเป็นย้อนกลุ่มที่มีผลประโยชน์แอบแสงพร้อมทั้งประกาศตั้งคณะกรรมการสอบสวนและให้เงินสดเจยผู้เสียชีวิต การประท้วงครั้งนี้ยังเสื่อมยงกับกระแสเนโปโคิดที่กำลังแพร่หลายในสื่อสังคมออนไลน์ของเนปาลซึ่งกล่าวหาว่าลูกหลานนักการเมืองใช้ชีวิตหรูหราจากเงินสอลรัดบังหลวงพิธีวางศิาลาฤกษ์ส่วนเด็กหลินมิตรภาพไทยอิสราเอลเมื่อวันที่เก่ากันย์ยา2005สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยร่วมกับการเคหะแห่งศาสตร์ได้จัดพิธีวางศิาลาฤกษ์ส่วนเด็กหลินมิตรภาพอิสราเอลไทยอย่างเป็นทางการ ที่บ้านเอืออาท้อนบางใหญ่วัดพะเงินจังหวัดนนทบุรี โครงการบ้านเอื้ออาทอนบางใหญ่วัดพะเงินดูแลโดยการเคหะแห่งศาสตร์มีประชาสนอาศัยอยู่ประมาณ700 0คนเป็นเด็กและเยาวชนประมาณ1 5 0 0คนส่วนเด็กหลินแห่งนี้จะเป็นแห่งทำอิดในจังหวัดนนทบุรีสั่งเทิงพื้นที่360ตารางเมตรโดยสถานเอกอัครทูตอิสราเอลเป็นผู้สนองอุปกรณ์หลินและดูแลการติดตัง้งโครงการนี้เป็นสัญลักษณ์ถึงมิตรภาพอันแน่นแฟน้นระหว่างประเทศอิสราเอลและประเทศไทยและเป็นตัวอย่างของสวนเด็กหลินสำหรับทุกคนรวมทั้งเด็กพิการ พิธีได้จัดขึ้นในวันอังคารที่เก่ากันยา2 0 0 5มีแขกคนสำคัญเข้าห่วมเซ่นท่านทบีพงวีไซดิตผู้ว่าการการเคหะแห่งาศาสตร์ดรวิรัดักโควุสุรัตถูตอารยะสถาปัตย์ท่านกิษดาลละลายประธานมูลนิธิอนัญาสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลและสมาชิกสุมสนบ้านเอืออาทนเอกอัคราทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนางออนนาซากิฟได้กล่าวในพิธีว่าข้าพเจ้าหวังยังยิงมาคุมการน,นี้จะเป็นต้นแบบให้กับสุมสนอื่นๆในประเทศไทย เอกสารของเจฟฟรีย์เอสตีนที่ถูกเปิดเผยสมาชิกรัฐสภา,าสหรัฐอเมริกาได้เผยแพร่สำเนาสมุดอวยพรวันเกิดที่จะทำขึ้นในปี2003สำหรับเจฟฟรีย์เอสตีนนักการเงินที่ถูกลงโทษคดีลวงละเมิดทางเพศเยาวชนและจัดหาเด็กสาวให้กับนักธุรกิจสมุดดังกล่าวมีข้อความที่ถูกอ้างว่าเป็นลายเซ็นของโดนาัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ลงท้ายว่าสุขสันต์วันเกิดและขอให้ทุกวันเป็นความหลักทีมหัจรรย์อีกวันหนึ่ง ทำเนียบข่าวได้ปฏิเสธข้อความและหูมภาพดังกล่าวยืนยันว่าบมคคนผลงานของทรัมป์และลายเซ็นก็บ่ตรงกับจริงสมุดอวยพรความายาว238หน้าจะทำขึ้นโดยกิสเลนแม็กซ์เวลล์อดีตคนหักและผู้สมหู้ความคิดของเอฟสตีนเพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดครบห0ปีของเอฟสตีนนอกจากนี้สมุดยังมีข้อความจากบุคคลที่มีสื่อเสียงหลายคนเซ็นเบลคินตันอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและเจ้าสายนู ทั้งการกาวา่าเอกสารที่เปิดเผยยังมีพินัยกรรมและสมุดบันทึกที่ยู่วนโตของเอฟสตีนซึ่งเต็มไปด้วยรายซื้อเสื้อผ้าวงค้นด่งนังแบบและนักการเมืองทั่วโลกสารสูงสุดแห่งประเทศไทยมีคำตัดสินคดีของทักษิณชินวัตร์ซื่อต่างประเทศหลายสำนักได้รายงานเผาคำตัดสินของสารสูงสุดแผนคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งมีคำสั่งให้ท่านทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยต้องกลับเขาให้รับโทษในเรือนจำหมเป็นเวลาหนึ่งปี ขณะผู้พิพากษาระบุว่าท่านดักษินบุ่ได้มีอาการป่วยห้าแหงและการเข้าพักหักษาตัวในห้องหมอบอสามารถนับเป็นระยะเวลาที่หับโทษแล้วซื่อตามประเทศรายงานว่าอดีตนายกรัฐมนตรีอายุ75ปีถึกตัดสินจำคุก8ปีในข้อหาซอโกงและใส้อำนาจในทางที่ผิดก็นานี่ ท่านทักษิณได้อยู่ในเฮือนจำเพียงแต่บ่เท่ากับโมงก่อนจะถึกย้ายไปห้องพักพิเศษที่ห้งหมอตำรวจในบางกอกโดยอ้างว่ามีอาการหัวใจและเจ็บหน้าอกซึ่งสั่งความสงสัยและเสียงวิภาวิจารย์อย่างกวง้งขวางสื่อต่างประเทศยังในรายงานถึงความปั่นป่วนทางการเมืองในประเทศไทยรวมทั้งการที่นางแพธทธงทานถูกปลดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและการที่รัฐสภาไทยได้เลือกเอาทานอนุทินสั้นวีรกูลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ กองทัพอิสราเอลสร้างอพยพป,ประชาส่นในเมืองกาซากองทัพอิสราเอลได้ออกคำสั่งให้ประชาสนในเมืองกาซาซิตีอพยพออกจากพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งใหม่โดยมีเป้าหมายเข้ายึดเมืองศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดของสนวนกาซาการเคลื่อนไหวเพื่อยึดเมืองกาซาซิตีนี้จะเห็นเหตุให้การเจรจาหยุดซึ่งที่ยืนเยนือยาวนานมีความซับซ้อนขึ้นนายกรัฐมุนตรีเบนจามินเนตันยาหูยืนยันจะเดินหน้าแผนโจมตีท่าทีมันลักเหลือของกลุ่มฮามาสนักวิจารณ์สากลเตือนว่า แผนการของอิสาราเอลอาจจะซ้ำเติมวิกฤตการด้านมนุษยธรรมต่อประชากร2.2ล้านคนที่กำลังเผริญความเสี่ยงขาดแคลนอาหารอย่างวิกฤตข้อมูลจากอิสาราเอลระบุว่าเขาควบคุมพื้นที่กาซาแล้วกว่า75และยังเหลือตัวประกันอีก48คนด้านกระทรวงสาธา,กกา,สารณสุขกาซาระบุว่าการโจมตีตอบโต้ของอิสาราเอลเหตุให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วกว่า62,000คน สหรัฐอเมริกาประกาศมาตรการลงโทษเครือข่ายหลอกลวงในอาซีตาเบนออกเสียงไต้กระทรวงการเงินสหรัฐอเมริกาได้ประกาศมาตรการลงโทษข้างใ่ต่อเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ในอาซีตาเบนออกเสียงไต้ซึ่งหลอกลวงชาวอาเมริกันจนเสียงเงินรวมกว่า1นึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐในปี2 0 1 4เพียงปีเดียวมาตรการล่าสุดมุ่งเป้าไปที่เครือข่ายหลอกลวงในเมืองซเวโกโกของเมียนมาและเมืองซีฮานูวิลของกัมพูชาสำนักง,งานงควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศโอแฟกระบุว่า กลุ่มเหล่านี้ใช้ความหุนเฮงบังคับหนี้สินและค,ควบคู่บังคับค่าประเวณีเพื่อให้แรงงานเท็ดเบี้ยเป็นมิซาชีพออนไลน์การหลอกลวงเหล่านี้มักจะมาในรูปแบบการลงทุนคลิปโตหรือหลอกให้ฮักทางออนไลน์จากการประเมินของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาความเสียหายที่เศว้าอาเมริกันประเสริญจ,จากแก๊้งหลอกลวงในภาคพ,พื้นนี้เพิ่มขึ้นถึง6.6%หภายในปีเดียวการถือคืนบัญนีดำจะหมายถึงทรัพย์สินที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือเกี่ยวพันกับบุคคลอ,อเมริกันจะถูกอายัดทันที นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสพ่ายแพ้ในการลงมคะแนนเสียงบอบใบว,วงใจในายกรัฐมนตรีฟองสัวไบรู่ของฝรั่งเศสได้พ่ายแพ้ในการลงมติบอบใบวัวงใจในรัฐสภาด้วยคะแนน336ต่อ194เหตุให้ต้องยืนหนังสือและออกจากตำแหนง่งหลังจากดำรงตำแหน่งได้เพียงเก้าเดือนความพ่ายแพ้ของนายไบรุเกิดขึ้นหลังจากท่านได้นำเอารัฐบาลเข้าในการอภิปรายสุสริญเพื่อขอความไม่วังใจเกี่ยวกับมีสินของประเทศท่านไบรูได้นำ ได้เสนอยกเลิกวันหยุดราชการ2วันและระงับการจ่ายเงินสวัสดิการและเงินบำนาญเพื่อประหยัดงบป,ประมาณ44,000ล้านยูโรแต่ความหวัง่งทานก็หมดลงอย่างวงไวเมื่อพักไฟายซใา้และพักไยขวาจัดหวัวมือกันโจงตีทานนักวิคาะห์หลายคนเชื่อว่าประเทศฝรั่งเศสกำลังจะมีนายกรัฐมตีคนที่5ภายในเวลาเพียง2ปีซึ่งตอกย้ำถึงความบ่แน่นอนและความบ่พอใจในการปกครองสมัยที่2ของประธานาธิบดีเอมมานนเอนมาคงเข้าด่วนรถไฟต่ำรถนี้ในเม็กซิโกมีผู้เสียชีวิตสิบคน เกิดเหตุรถไฟขนสินค้าแลนต่ำรถเม้สองสั้นในภาคกลางของประเทศเม็กซิกโกเหตุแห่งนี้ผู้เสียชีวิต10คนและบาดเจ็บอีกหลาย10คนคนขับรถเม์ถูกควบคุมตัวแล้วสำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันจันทร์ที่8กันยายน2 0 2 5ว่าเกิดเหตุรถไฟต่ำกับรถเม์โดยสารสองสั้นทั้งถนนหลวงในเมืองเอตาคุม,มุนโก เจ้าหน้าที่ยังบบเปิดเผยสาเหตุแต่จากวิดีโอที่เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์แสดงให้เห็นรถไฟแล่นต่ำเข้ารถเมลที่กำลังเริ่มข้ามทางรถไฟเหตุให้รถเมลถึกลากไปตามลางังจนหลังคาถึกซีขาดท่านอ드리แอนเฮอร์นันเดสจากสำนักงานป้องกันพลเหือนเปิดเผยว่าคนขับรถเมลถึกควบคุมตัวแล้วข้าลือภัยพงศธรเสียชีวิต่เป็นความจริงจากข้อมูลการค้นหาล่าสุด มีข่าวลือเกี่ยวกับไพ่พงษธรเสียชีวิตจากอุบัติเหตุซึ่งเหตุให้แฟนเพลงตกใจและเป็นหว่วงอย่างหลวงหลายแต่ต้นสังกัด GMM Grammy ได้ออกมาซี่แจงแล้วว่าข่าวดังกล่าวบ่เป็นความจริงและไผ่พงษธรยังมีสุขภาพแข็งแรงดีที่ผ่านมาเคยมีข่าวเกี่ยวกับสุขภาพและอุบัติเหตุข,ของไผ่พงษธรดังนี้อุบัติเหตุตั้งล้มทับนิ้วตีนในปี2021เคยประสบอุบัติเหตุตั้งไม่ล้มทับนิ้วก้อยตีนต้องได้เหยียบหาเข็มแต่กระดูกบ,บ่อหัก อาการก้อนเลือดอุดตันในปอดเมื่อเดือนเมษา2,000ซซเข้าหับการปินป่นปวนในห้องหมอเนื่องจากมีอาการก้อนเลือดอุดตันในปอดเหตุให้หัวใจเหตุเวียกผิดปกติดังนั้นข่าวลือล่าสุดที่ว่าไผ่พงสะท้อนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจึงบอเป็นความจริงเข้าจากสหรัฐสาวอพยพยูยเครนถูกคนจนจัดแทงเสียชีวิตทั้งรถไฟ ตำรวจสหรัฐเผยแร่วิดีโอยิงสาวสาวอพยพยูเครนคนหนึ่งถือคนจนจัดแท้งเสียชีวิตยังบทันตั้งโตถึงขบวนรถไฟในรัฐนอร์คลรไลนาเมื่อเดือนที่แล้วเหตุการณ์น,นี้เน้นย้ำความเป็นห่วงเกี่ยวกับปัญหาอาศญากรรมในอเมริกาในวิดีโอที่เผยแร่โดยระบบคณทรงมวลชนในพื้นที่ซาลอตเมื่อวันศุกร์ที่5กันยายน2005แสดงภาพของอีรีนาซาลุสกา ผู้อพยพเศว้ายูเครนอายุสก3ปีกำลังนั่งอยู่ทั้งรถไฟและถือคนให้แท้งจากด้านหลังหลายครั้งยังบเลือดหน้าเดคลอสบราจูเนียผู้ต้องสงสัยอายุ34ปีถูกตั้งคอหาคาตกรรมระดับหนึ่งซึ่งเป็นขานคาตกรรมโดยเจตนาและไต่ต่องไว้ก่อนประธานาธิบดีโดนัลดทรัมป์กล่าวว่าเหตุคาตกรรมที่เกิดขึ้นกับเหล่านั้นหน่าหันย่านอย่างลวงหลายและย้ำว่านี่คือคนสัวร้ายที่เขาต้องจัดการ ไอวีนาซาลุสกาหลบหนีสงครามยูเครนมาสหรัฐพร้อมกับแม่และญาติพี่น้องในปี2002และสามารถปรับโตเข้ากับชีวิตใหม่ในอเมริกาได้อย่างวองไว้ทานวีไลเลสเจ้าของนครเมืองซาลอดและทานจอสเตนเจ้าแขวงรัฐนอคาโรไลนาต่างก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเฮียร์คองให้มีการยกระดับความปลอดภยัยกัมพูชาเปิดให้บริการสนามบินแห่งใหม่สนามบินสากุลเตโช วันที่เก้ากัน,นยายน2 0 0 5เป็นวันเปิดให้บริการวันทัมบิดของสนามบินแห้งไม่ของประเทศกัมพูชยนั่นคือสนามบินสากลเตโชโดยสมเด็จฮุนเซนประธานสภาสูงกัมพูเซยกล่าวว่านี่คือประตูสู่โลกใหม่ของกัมพูชยฮุนเซนกล่าวว่าสนามบินสากลเตโชคือความสําเร็จครั้งสําคัญและความภาคภูมิใจครั้งใหม่ของกัมพูชยและระบุว่าสนามบินแห่งนี้จะเข้ามาแทนที่สนามบินสากลพนมเปญในปัจจุบันในฐานะศูนย์กลางการบินลักของกัมพูชย เที่ยวบินทำอีทีลงจอดที่สนามบินแห่งไมนี่แมนสายการบินแอร์กัมพูเชียซึ่งให้บริการนักท่องเที่ยวจากจีนขณะทีสายการบินโคเรียแอร์จะเป็นเที่ยวบินสุดท้ายที่ออกจากสนามบินสากลพนมเปญสนามบินสากลเตโชตั้งอยู่ในแขวงกันดาลและบางส่วนของแขวงตาแก้วห่างจากใจกลางนครลงพนมเปญประมาณ1กิโลเมตรสนามบินแห่งนี้ได้รับการจัดระดับสนามบินสร้าซ CF ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในภาคการบินระวางประเทศ เห็ุให้สามารถท้องฮับคําบินได้ทุกประเทศรวมเสิร์เครื่องบินขนาดใหญ่อย่างแอร์บัส380และโบอิ้ง747ในระยะทำอีกสามารถท้องฮับผู้โดยสารได้ถึง13ล้านคนต่อปีและสินค้า66,000ตนนั่นคือทั้งหมดสำหรับเขาวในเซาท์มินนีขอขอบใจทานผู้ฟังที่ติดตามอย่าลืมติดตามรายการเวียงคำน้ำเขาวยาีมเศร้าได้ทั้งซ่องยูทูบเวียงคำพัฒนาการและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอให้มีความสุขกับก,บการเฮ็ดเวียกเดอร์ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe และกดแชร์ให้พวกเราด้วย